ละลาย
ละลายเพราะโซเดียมบวกหนึ่งตัวขวา ไม่ละลายเพราะไม่มีบวกหนึ่งลบหนึ่งอ่ะเริ่มเป็น เหล็กซัลไฟด์ ไม่ละลายเพราะ ซัลไฟด์ transition ตัวขวาแคลเซียมโบรไมด์ไปแล้วเมื่อกี้ แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ละลายเพราะเป็นเบสแอลูมิเนียมโบรไมด์ไปแล้ว แมกนีเซียมซัลเฟต ละลายครับซัลเฟตละลายหมด ยกเว้นที่สี่ตัวตะกี้มีอะไรบ้างแคลเซียมซัลเฟตตะกั่วซัลเฟตเงินซัลเฟต อะไรอีก แบเรียมซัลเฟตแล้วเหล็กไนเตรตอ่ะตัวขวา ละลายเพราะไนเตรตลบหนึ่ง โซเดียมซัลเฟต ละลายเพราะโซเดียมซัลเฟตก็ละลายเลดไอโอไดด์ ไม่ละลายเพราะหมู่เจ็ดเจอซิลเวอร์เมอร์คิวรีเลด ตะกั่วซัลไฟด์ ไม่ละลายเพราะไม่มีบวกหนึ่งลบหนึ่ง โครเมียมทรีคลอไรด์ละลายเพราะมีลบหนึ่งคลอไรด์ทันไหม โซเดียมคาร์บอเนต ละลายเพราะโซเดียมเหล็กทรีไฮดรอกไซด์ไอออนทรีไฮดรอกไซด์ ไม่ละลายเพราะไฮดรอกไซด์ transition ซิลเวอร์คลอไรด์ ไม่ละลายเพราะหมู่เจ็ดซิลเวอร์เมอร์คิวรีเลดโซเดียมซัลไฟด์เพราะโซเดียม เลดทูไนเตรต ซัลฟูริกละลายอยู่แล้วเป็นกรด แคลเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟต อ้าวเจอตัวใหญ่ๆงงเลย ไม่ละลายเพราะไม่มีบวกหนึ่งลบหนึ่งเห็นไหมหลักนี้โซเดียมคลอไรด์โอ้เกลือบ้านน้องละลายได้อยู่แล้วซิลเวอร์ไนเตรต ละลายเพราะไนเตรตเลดทูซัลเฟต ไม่ละลายเพราะเป็นซัลเฟตตัวยกเว้น แมกนีเซียมออกไซด์เอาเริ่มมาแปลกๆแล้ว ไม่ละลายเพราะไม่มีบวกหนึ่งลบหนึ่งลิเธียมซัลเฟต ละลายเพราะลิเธียมบวกหนึ่ง อ่ะโพแทสเซียมโบรไมด์ ละลายเพราะบวกหนึ่งลบหนึ่งแคลเซียมอะไรเอ่ย อ่ะอ่ะอ่ะอ่านดีๆ ซี แอล โอ วงเล็บทั้งหมดข้อที่สอง แคลเซียมไฮโปคลอไรด์ ใช่ไหม ละลายไหม ตัวนี้เป็นสารฟอกขาวผงฟอกขาวชนิดแข็ง ละลายเพราะถ้ามันไม่ละลายแล้วเราจะมาฟอกขาวได้ไง อ่ะอันนี้โอ้โหเอามาเอามาซ้ำอีกที ตะกั่วซัลเฟต ไม่ละลายเพราะเป็นตัวยกเว้นของตะกั่วซัลเฟตแมกนีเซียมซัลเฟตละลาย เพราะซัลเฟตละลายเสมอ อันนี้ เอ จี สอง ซิลเวอร์โครเมต ไม่ละลายซิลเวอร์คาร์บอเนตไม่ละลายนะตัวจำเป็นต้องจำเอาแบเรียมไฮดรอกไซด์ อันนี้ต้องจำเพิ่มเองนะแบเรียมไฮดรอกไซด์ก็ ละลายครับ ละลายมันมีตรงไหนไม่ละลายวะก็ละลายเนาะ เออไอที่เป็นนักไม่ละลายมีแคลเซียมไฮดรอกไซด์ด้วยนะ น้ำปูนใสใช่ไหมมันต้องกรองมาอันเนี้ย อะไรวะ ไอออนไอออนทรี ไฮโดรเจนฟอสเฟต ละลายไหมครับ ก้อนเบ้อเร่อเลยเนี่ย ไม่ละลายเพราะไม่มีบวกหนึ่งลบหนึ่งเลยตัวขวานิกเกิลซัลเฟต ละลายเพราะซัลเฟต เริ่มได้แมกนีเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟตครับตัวขวา ไม่ละลายเพราะไม่มีบวกหนึ่งลบหนึ่งอ่าเริ่มได้ซิลเวอร์คาร์บอเนต ไม่ละลายครับซิลเวอร์ไม่ละลายเลยจำไว้นะซิลเวอร์ไม่ค่อยละลายยกเว้นซิลเวอร์ไนเตรตอลูมิเนียมซัลเฟต ละลายนะเพราะเป็นซัลเฟตถึงแม้จะเป็นบวกสองบวกบวกสามลบสองก็จริงพอละเยอะ อ่ะถัดมา ถึงไหนแล้ววะ อ๋อจุดเด่นของธาตุหมู่หนึ่งครับเราจะไปกันอย่างเร็วทีละหมู่ทีละหมู่หมู่หนึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ชื่อแบบไฮโซของมันอัลคาไลถูกไหมหมายถึงอัลคาไลแปลว่า รากศัพท์มันแปลว่าเบสแปลว่าด่าง สมบัติเด่นของหมู่หนึ่งมีอะไรบ้าง ละลายน้ำ หมู่อื่นละลายป่าวะ เอาแบบที่มันเด่นๆสิครับ
ใจ
อัลคาไล หมายถึงเบส หมู่หนึ่งคือทำปฏิกิริยาน้ำรุนแรงเลยข้อหนึ่งเลยที่เป็นอะไรที่ติดหัวสมองมันตั้งแต่เรียนคือทำปฏิกิริยากับน้ำอย่าง รุนแรงรุนแรงประมาณไหนครับระเบิดได้เคยเห็นใช่ไหมคลิปวิดีโอ นะไปดูเอง search ใน YouTube ก็ได้ แต่ไม่ใช่ search ของพี่นะ search ของเมืองนอกนะเขียนว่า alkaline บวก water ฮะทำไมหรอ
เฮ้ยคิดถูกระเบิด
หมู่หนึ่งคือทำยาน้ำไม่ต้องเขียนแล้วกันเสียเวลาทำยาน้ำรุนแรงแรงแล้วมันจะทำไมด้วย มันเป็นโลหะเพียงชนิดเดียวในโลกเพียงหมู่เดียวในโลกที่มัน โลหะทุกตัวจมน้ำหมด มีโลหะหมู่เนี้ยลอยสังเกตในคลิปวิดีโอที่เกิดไปดูนะมันจะลอยอยู่บนผิวน้ำวิ่ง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 แล้วมีประกายไฟ ไฮโดรเจนก๊าซที่เกิดขึ้นก็จะติดไฟจากความร้อนที่คายออกมาถูกไหมครับ อะไรนะ รุนแรงกับน้ำเบา นิ่มเอามีดตัดได้ต้องเก็บในน้ำมันเก็บในบรรยากาศไม่ได้ไม่พบในธรรมชาติเพราะว่า ก็เกิดกับอากาศไปหมดแล้วเนาะออกซิเจนเพียบเลยในอากาศอะไรอีกอะอันสุดท้ายคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน อ่ะตามนี้แหละ ปฏิกิริยาหมู่หนึ่งกับน้ำยกตัวอย่างนะครับเป็น M บวกสองน้ำ สอง M บวกสองน้ำได้ เอ็ม โอ เอช สองตัวบวกไฮโดรเจนก๊าซตัวเดียวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เสมอเลยเราก็เปลี่ยน M เป็นอะไรลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียม พี่ให้เอาให้เธอเลือกโซเดียมก้อน ก้อนก้อนเท่ากับซีเซียม เอามาโยนใส่น้ำ เธอเลือกใกล้อยู่บีเกอร์ไหนเลือกจะอยู่ใกล้บีเกอร์ไหน ก้อนเท่ากันก้อนเท่านิ้วโป้งพี่โซเดียมกับซีเซียม น้ำเท่าเท่ากัน ให้เธอเลือกยืนใกล้ๆสองบีเกอร์นี้ให้เธอเลือกยืนใกล้บีเกอร์ไหน โซเดียมเพราะว่ารุนแรงน้อยกว่ายิ่งข้างล่างยิ่งรุนแรงมากกว่านี้พี่แกล้งย้อนถามย้อนกลับไปว่าให้รุนแรงกว่า นะซีเซียมนี่ถึงขั้นบีเกอร์แตกเลยนะแต่ถ้าโซเดียมก็แค่ฟิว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 มีประกายไฟน่ารักน่ารักเฉยๆ อาตมาหมู่เปลวไฟเปลวไฟต้องจำได้ เปลวไฟอันนี้เขาออกข้อสอบในอดีตแต่ปัจจุบันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ก็รู้ไว้หน่อยแล้วกันลิเธียมเปลวไฟจะเป็นสี เฮ้ยลืมหมดแล้วโซเดียมโซเดียมสีอะไร โซเดียมจะเหมือนกับหลอดไฟอะทางด่วนอะเหลืองโพแทสเซียม จริงๆมัน มันก็ไม่ม่วงนะแต่เขาตำรามันบอกว่าม่วง พี่ไปดูสีจริงๆมันสีแบบออกไปทางบานเย็นบานเย็น อ่า ไอ้ในอันนี้มันมันเรียกว่าสีอะไรเธอ สะกดอย่างเงี้ย
ม่วง
แต่มันไม่ได้ม่วงแบบ มันออกอย่างเงี้ยมันออกกล่องทิชชู่เนี่ย คือม่วงในความรู้สึกของไทยม่วงคือม่วงแบบ ม่วงอีเลยอะใช่ป่ะแต่มันจริงมันสีมันออกแค่เนี้ยมันออกชมพูด้วยซ้ำมันไม่ใช่ม่วงแต่เขาเรียกว่าม่วงก็ม่วงไปแล้วกันเนอะตามเขา รูบิเดียมสี ซีเซียมสีอะไรโอ้นี่พี่ก็จำไม่ได้เว้ย ไม่เอาไม่เอาพี่พี่จำไม่ได้ไม่ต้องจำจำห้าตัวนี้มีอะไรบ้าง copper แบเรียมโพแทสเซียมโซเดียมแคลเซียมเนี่ยตรงนี้ต้องจำ copper สีเขียวแบบ เขียวแบบสดอะ เขียวสดแต่ถ้าแบเรียมจะเป็นเขียวแบบหญ้าโดนแดดอ่า โพแทสเซียมม่วงโซเดียมเหลืองแคลเซียมแดงอิฐนะครับจำห้าตัวนี้ให้ได้ ถัดมา หมู่สองจุดเด่นคือหมู่สองเรียกชื่อเล่นว่าชื่อไฮโซของมันคือ คล้ายๆหมู่หนึ่งแต่มีต่อท้าย ต้องมี เอ็น อี นะเพราะกลายเป็น adjective แล้ว หมายถึง เบสที่อยู่ตามพื้นผิวโลก คำว่า earth คำนี้มันต่างจากคำว่า world คำว่า global ยังไงมันมันก็โลกหมดเลยใช่ไหมสามคำนี้แล้วมันต่างยังไง earth เนี่ย earth มันเน้นไปถึงพื้นผิวชั้นหินชั้นดินใช่ไหมส่วน world คือทั้งหมดทั้งมวลรวมพื้นน้ำด้วย earth จะไม่รวมพื้นน้ำจะรวมเฉพาะ พื้นดินแล้วก็ใต้ทะเลมหาสมุทรอันนั้นเรียก earth ได้แต่ถ้า global คืออะไรก็ที่เป็นกลมๆใช่ไหมอันนี้เขาใช้คำว่า earth ไง สมบัติเด่นของธาตุหมู่สองคือ ก็ทำปฏิกิริยาน้ำแต่ไม่รุนแรงเท่าหมู่หนึ่งแล้วก็จมน้ำแล้วด้วย หมู่สองจุดเด่นมันมีอะไรอีก ถ้าใช้น้ำร้อนก็เกิดได้อย่างแบบก็เร็วพอสมควรนะเอาโลหะหมู่สองไปใส่น้ำร้อน จุดเด่นหมู่สองก็คล้ายๆหมู่หนึ่งครับแต่ทุกอย่างเบากว่าหมดเลย คือด้อยกับไม่ใช่ด้อยกว่า รุนแรงน้อยกว่าเกิดช้ากว่าเนื้อออกมาหนักกว่า ปฏิกิริยาของโลหะหมู่สองกับน้ำ ก็เหมือนหมู่หนึ่งนะแต่เราดุลอีกแบบหนึ่ง ก็เป็น M บวกสอง เอช ทู โอ ได้เป็น เอ็ม โอ เอช ห้อยสองบวกไฮโดรเจน ก็คือเราจะคล้ายๆของเดิมแค่ตัดเลขสองนี้ทิ้งไปเพราะว่ามันมันมีประจุสองบวก เมื่อเผาสารประกอบหมู่สองใช้เปลวไฟเฉพาะตัวแคลเซียมแดงอิฐแบเรียมสีเขียวอ่อนเขียวอมเหลืองนั่นเอง ถัดมาหมู่แปดหมู่แปดชื่อเล่นของมันก็เยอะแยะเลยครับมีอะไรบ้าง Noble gas rare gas แก๊สมีตระกูล inert gas แก๊สเฉื่อยใช่ไหมครับเรียกได้หลายชื่อเลยนะ เนื่องจากเป็นธาตุที่เฉื่อยต่อปฏิกิริยาเนื่องจากทำไมทำไมถึงเฉื่อย มันมีอิเล็กตรอนครบวงนอกแล้วคือครบแปดนั่นเอง